ก็สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ในขณะนี้นะครับ นี่คือคนพิการขาใต้ฟ้าสีครามครับ ที่เห็นอยู่นี่คือต้นเอบิวหรืออาบิวนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทดลองปลูกกลางแจ้งอยู่ เพราะผมไม่มีเงินซื้อสแลมมาบังแดดเนาะ ก็ไม่ใช่มีเอบิวอย่างเดียวนะครับ ก็ผมคิดจะมาปลูกกระต๊อบอยู่ที่สวนของผมเนาะ นี่ก็มีมะเขือยาวกำลังติดลูก มีไม่กี่ต้นนะครับมะเขือยาว นี่ก็มะละกอแขกนวลดำเนินบ้าง แก้วกลางดงบ้าง ปลูกปะปนกันไปตะไคร้ มีครับรอฝนลง จะหาพริกมาปลูก ส่วนเอบิวก็ปลูกนู่นครับ จะปลูกยาวลงไปถึงชายคลองครับ ตอนนี้ลงดินไปเจ็ดต้น มันอาจจะเป็นจุดกำเนิดเล็กๆ แต่ผมก็จะสะสมปลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ยังไงยังไงก็ฝากติดตามคนพิการขาใต้ฟ้าสีครามด้วยนะครับ เพราะว่าแขนขาก็พิการเนาะถือไม้สักกระเท้า แล้วก็เดินยังอุตส่าห์มาทำสวนไม่ทำก็ไม่ได้ครับ ไม่ช่วยตัวเองใครจะช่วย เหนื่อยก็พัก บางครั้งเดินไปหาร่มไม้ไม่ทัน ไม่ไหวก็นั่งพักมันกลางแดดนะครับ มันปวดขาเนาะ เหล็กเต็มตัวคุณหมอเหล็กดามไว้ แขนก็หักขาสะโพกก็หักสองข้าง ไปรับจ้างไม่ได้ครับ ต้องทำแบบนี้ ต้องลองลองทำสวนดู อดบ้างอิ่มบ้าง เผื่อวันข้างหน้ามันจะดีขึ้น ยังไงยังไงก็ฝากพี่น้องช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คนพิการขาใต้ฟ้าสีครามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม